พาทุกท่านมาที่เมเนซิโอดีเอสสเตเดียมประเทศเม็กซิโกนะครับมาชมการถ่ายสดการแข่งขันฟุตบอลหญิงอุ่นเครื่องนานาชาตินะครับเม็กซิโกลงสนามพบกับทีมชาติไทยครับในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิสรุตเมียมลุงและคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนรับหน้าที่บรรยายครับ เกมแรกชนะไทย สองศูนย์ แล้วก็เกมกับเม็กซิโกเวเนซุเอลาแพ้เม็กซิโกไป ศูนย์สาม นะครับ นิโคเรตจ่ายทางซ้ายอีกทีหนึ่ง ริสเบตดึงหนีแล้วได้เปิดมาได้โขกลูกนี้ติดมือจะซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหที่วันที่เซฟไปได้ ฟรีคิกของเม็กซิโกทิ้งยาวเข้ามาแล้วได้โอ้ได้ประตูเลยครับโอ้โหเม็กซิโกขึ้นนำจากสุนัขตัวเก่งคริสติน่าครับ
โอ้โห
หนึ่งศูนย์
ระยะนี้ครับเหลี่ยมเท้าซ้ายครับมงเช็ดเลยครับ
แล้วทิ้งมาแม่นจังหวะนี้ จ่ายต่อมาครับจัสมิน จัสมินมีความเร็วจะหนีปาริชาติมาได้ครับจัสมินเข้าไปในกรอบไปต้องหักเข้ามาแล้วแปรติดซ้ำอีกทีก็เข้ามือทิฟฟานี่ ลุยขึ้นมาเปิดมาลูกนี้จับไม่อยู่ครับแม่จังหวะจะจับของอเล็กเซีย เคลียร์มาไม่พ้นนะครับอาริก้าเปิดมาอีกทีหนึ่งแล้วได้โขกครับข้ามคาน
สามโมงแล้วครับคนเดียวเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหลี่ยมขวามากกว่าครับแบบนี้
ลีเบกาปั่นมาลูกนี้ชนคานครับโอ้แล้วไทยต้องหาบอลก่อนครับจังหวะตวัดยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเกือบได้ประตูที่สองเสยมาครับ แล้วโบกทีหนึ่งครับนิพาวันมาที่อรพินอรพินแหวนเงินออกทางซ้ายไปศิราวัน ศิราวันมองแล้วลองเปิดมาลูกนี้ครับลึกไปครับ บอลทางซ้ายมาครับนิโคเรตแบ็กซ้ายมาในกรอบเพชรต้นหักเข้ามาแล้วแปรติดทิฟฟานี่ ดึงมาอีกทีหนึ่งยิงอีกทีได้ประตูครับโอ้โหเป็นตัวสำรองครับ
อ้าว
อลิโซโต้นะครับ
นี่
สองศูนย์
อลิโซโต้สิบแปดปีเท่านั้นครับ หลุดกับดักล้ำหน้ามาเฉยเลยครับแล้วจี้มามีพื้นที่นะครับหักคัดมาตรงนี้อืมจังหวะแรกติดแล้วเนี่ยให้ครับโอ้โหแล้วก็ยิงแบบนิ่มๆมาตรงนั้นสี่คน เนี่ยครับโอ้โหผ่านหมดครับ
โคเรตนะครับจ่ายต่อมา แล้วอาริส บอลถึงริสเบตหักเข้ามาได้ประตูจะชาร์จลูกนี้ครับโอ้เป็นจัสมินนะครับแม่บอลไม่ตรงกรอบมาได้คนเดียวครับอานิก้าให้ลูกนี้อาริสให้อานิก้า แล้วดึงมาอีกทีครับที่ริสเบตริสเบตเปิดข้ามมาแล้วได้โขกเข้ามือทิฟฟานี่ครับ มาอีกแล้วครับเม็กซิโกจัสมินลองยิงบอลตรงกรอบครับโอ้โห ยังเซฟไม่ได้ครับทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่า แล้วเปิดเข้ามาอีกทีโบกเชนและชนคานโอจังหวะนี้ต้องชมเซฟของทิฟฟานี่ครับ
โอ้โห สำคัญมากครับการที่ไม่เสียประตูเพิ่มครับเซฟดีมากครับปัดขึ้นบนครับเช็ดคานออกไป คือเขามีพื้นที่นะครับด้านข้างเราเข้าไม่ทันแล้วครับพอเข้าไม่ทันแล้วโอ้โหมงสมันแบบนี้
จ่ายช่องมาอลิส อลิสนี่วางลูกนี้ข้ามลายมาครับจัสมินเปิดเข้ามาได้แล้วโอ้โหต้องเซฟครับจังหวะนี้ทิฟฟานี่
บอลโอ้โหพื้นที่ว่างครับ เหมือนจะไม่ทันนะแต่ทันครับแล้วตวัดเข้ามา
อานิก้าแทงมาจัสมินจะหลบปาริชาติ จัสมินมองแล้วเปิดเข้ามาได้โชว์ครับโอ้หลุดเสาออกไป เอาบอลสะดุดจัสมินต้องให้มาทางซ้ายอลิสอาลิสยกมาลูกนี้เหวี่ยงไปแล้วติดเซฟครับแม่ เซฟไว้ได้ครับทิฟฟานี่ ดันขึ้นมาครับคาริน่า อาริสจ่ายต่อมาจากตวัดยิงแล้วเป็น สามศูนย์ ครับโอ้โห เป็นเรเยสนะครับทำประตูที่สามให้กับเม็กซิโก
เอาไม่อยู่จริงครับนาทีแปดสิบเจ็ดครับ ตรงกลางครับดูโอ้โห มีช่องครับแล้วไม่ล้ำครับเพราะว่าตัวสุดท้ายของเรายืนอยู่ครับ แล้วตวัดสวนทางทิฟฟานี่ได้ถึงเร็วด้วยครับ ยิงเฉือนข้ามข้ามขาเลยครับ
เคาะมาที่อลิส อาริสจ่ายต่อฟาติมา ฟาติมาเบิร์นให้อลิสเกี่ยวแล้วจ่ายไปทีนึงอลิสยิงเลยโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ สี่ศูนย์ ครับ
โอ้โหแล้วเป็นสองประตูครับประตูที่สองและประตูปิดท้ายครับ ประตูแรกนาทีสี่สิบเจ็ดครับบอลนำชิ่งครับ แปะให้เลยครับ จากอลิสแล้วก็เป็นอลิสนะครับปัดแล้วครับไม่ถึงจริงครับทิฟฟานี่
และผู้ตัดสินนะครับเป่าจบเกมครับ เม็กซิโกก็เอาชนะทีมชาติไทยไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
ใช่ประตูแรกครับตั้งแต่นาทีสิบเจ็ดนะครับจากคริสติน่าและอีกสองประตูก็มาจากอลิสโซโต้นะครับนาทีสี่สิบเอ็ดและนาทีเก้าสิบบวกสามก่อนหน้าเป็นประตู สามศูนย์ นี่ก็มาจากหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเรเยสนาทีแปดสิบแปดนะครับ